บ่ อืม
นางรำก็เอาแต่เครื่องมาเปิดจุ่มจุ่มก็รำได้อยู่ว่า
ครับ อืม
อยาก
ยายพรคนฝันแม่น
บ่
นี่
ถูกก็โยนลงน้ำ
ถ้าไม่ถูก โยนลงน้ำเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ใครจะอยู่ไกลน้ำน้ำ
แล้ว งวดที่แล้วให้ผิดแค่แต้มเดียวนี่นี่ งวดก่อนก็ถูก
มีขึ้นมีฝันขึ้นฝันลง
งวดก่อนแกก็ให้
เอา
งวดก่อนแค่ให้62งวดที่แล้วก็ให้64
64 65
มันออก65
แล้วงวดนี้นะครับ
นี่ไม่ได้ฝัน
อะไรไม่ได้ผันอีกแล้ว
บ้า
เมื่อไหร่จะผันนาที
ไม่ได้ฝันสักที
แต่คุณแม่ชอบอะไรล่ะ
อ๋อ
ยังไม่รู้เลยชอบอะไร ชอบเมืองนะเลขสามตัว
ว่า
เลขมักอยู่ใบอยู่
หืม
เลขมักใบอยู่
เด็กมักไปอยู่
สื่อว่าก่อนมันบออกเนาะจะออกนี่แหละ
ออกวันนี้แหละ
มันจะออกตัวไหนล่ะงวดนี้ตัวไหน
เลขไหน
อัน
อะไร ตัวไหน
ฉันบอก819กับ816แหละเสือโลก
เอา ยายพรคนฝันแม่น
ยายพร
เออ
คนฝันแม่น
เดี๋ยวจะติดได้บ่
ยายพรฝันระบองวันนี้
บ่ยังบ่ทันได้ฝันดอก
มาทันได้ผัน
มีแต่เลขมากบ่
จะเรียกมัก
เลขมัก
แต่เลขมาก
มักตัวใด
มัก816 819นั่นแหละ
816 819
พิจารณาครับ
ลักเก่ามันก็หมุนมาอยู่เป็นหก
หืมหมุนยังไงหมุนยังไง
นะ
หมุนยังไง
มันก็หมุนมาจังซี่เนาะมันก็เป็นหก
นี่
อันนี้มันเป็นเก้าขึ้นมาไป อันนี้มันเป็นเก้าหมุนลงอันนี้บัดนี้หัวมันสิ ลงแล้วก็มันเอาหางขึ้นมันก็เป็น8116 819นี่แหละคือเป็นโลด
สื่อไปโลด
ยังไม่ทันได้ฝันดอก
คราวนี้
ถาม
ไปไหนไม่รอด
ถามแกสองงวดแล้วดิงวดแรกเข้า62ตรงๆ งวดที่สามแกให้64เอ้ยงวดที่สองแกให้64
สี่
65
มันออก65
ให้62
อืม
แต่
แมวเขาไปคลอดลูกอยู่ในบ้านเลยเขาแปลเป็นหวย
อืม
อ่ะงวดนี้ฟันธงให้ FC แน่
ต้องเลยยังบ่
เลขยัง
บ่ทันฮู้
อืม
ยังบ่ทันฮู้
เอาเลขมัก
เอาเลขมัก
เลขมัก
มักกับมัก1819นั่นแหละ
1819
1819เด้อนะครับสองโต้เนี่ยเขาสองโต้
สองโตแหละ81 18 1991นั่นแหละ
ฮะ นี่ เลขเจ้าของดิ
ถือบ่ถือก็บ่ฮู้
เลขเจ้าของดิ
เดี๋ยวเจ้าของมันยังบ่ทันได้ฝัน
มาทันได้พัน
เออ ฝันก่อน
ดูไอ้ถุง
เดี๋ยวงดหลังก่อนไปพุ่นก่อนฝัน
บ่ ต้องไปพันเพิ่นเนาะ
อืม
ได้ลงน้ำไหมนี่
ไม่ลงไม่ลง
มันถูกมัน
ถูกแล้วเขาไม่ลงหรอก
นะ
ถูกแล้วเขาบ่ลงหรอก
นี่นึกว่าจะโดดลงน้ำเหรอ
แต่งวดสองบ่ถือก็เออจังได้ลง
นี่
ไม่ลง
บ่ลง
มาแต่ไกลปู่เขาก็
ยายพรคนฝันแม่น ถ้าบ่ถูกสิโยนลงน้ำแล้วว่า
บ่ถืกก็โยนลงน้ำเลยเนาะ
เออ บ่ถืก
ลงอาบน้ำอยู่ในห้วยนั่น
ถืกมันจะโยนลงน้ำคืนแล้วว่า ถ้าบ่ถืกอะ 819 816 เด้อนะครับ ของยายทอน ยายทอน ยายทอน ยายพร ยายบุญก็สิตำหมากบ่ทีนี้ ยายบุญก็สิ ฮะ ยายบุญก็สิตำหมากบ่
ตำหมากก่อน
โอ้ ตำหมากก่อนเนาะ ตำหมาก ตำหมาก เออ นี่ครับ มันแซ่บบ่แม่ ฮะ มันแซ่บอีหลีแล้วบ่
ยาก็ดูด หมากก็เคี้ยว เออ
โอ้
เอาทุกอย่าง
<laughs> นี่ตำหมาก ตำหมาก
ยายบ่เคย
ตำหมากก่อน
แม่ตำหมากอยู่ไสจ้า หม่องนี้เอิ้นว่าจั่งใด
โอ้ อันนี้บ่ฮู้เด้อ ยายเพิ่งมา
ยายเพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกจ้า ไม่รู้ว่าตรงไหน
มานี่คือจะมาขอ ขอโชคกับปู่แม่ ใครชวนแม่มา อ๋อ แสดงว่าแบบว่าแม่มา แม่เคยขอแล้วได้โชคเนาะ
เมื่อก่อน 37 มันก็
ยายพร เจ้าเบิ่งหยัง
เบิ่งเลข
เบิ่งเลขอยู่ไสอีก
นั่น นำปู่
ฮะ
นำปู่
เลขนำปู่
แม่น
เลขหยังล่ะ เห็นบ่
เห็น 94
ฮะ
949
949
แม่น
เอา
บ่ 949 ก็กลับเอาเด้อ เอาหัวขึ้น เอาหางลง
เอาหัวขึ้น เอาหางลง เอา
เอา เก้ามันเป็นหกก็ได้
หรือว่าเป็นปู่เป็นย่า ถ้าแม่ไปขอเนี่ย
เดี๋ยว ส่องแล้ว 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 โอ้ ส่องแล้ว ส่องแล้ว
เอ้ย ขอจับแต้มนำปู่หน่อยเนาะ
มันถืกสามโต้เนาะ
สามโต้สิ มาฟ้อนให้รำให้เบิ่ง
เวลาเขาเข้า
หัว ปุ๊ โอ้ย ตำแล้วบัดนี้ เราเคาะหัวแล้ว เราเคาะหัวให้แล้ว
ขอโชคขอลาภปกติทุกเทื่อไหมแม่
บางเป๊ะบ้าง บางยกบ้าง
อ๋อ ถ้าเป๊ะตลอดก็คงรวยไปแล้วเนาะ
จ้ะ
เนาะ แต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดใช่ไหม
มีเข้ามีหลุด จ้ะ มันไม่เข้าทุกงวดนะ
อ๋อ ค่ะแม่
อันนี้ใครจะมองเห็นเนาะ
อันนี้มาขอครั้งแรกที่แม่ไปสัมผัสปู่ย่าเป็นยังไงบ้างแม่
เขาก็ดีเลย เขาไม่ได้
แบบเป็นยังไงมั่ง สัมผัสแล้วแบบปู่ย่าดีไหม
ดี เขาบอกว่ามาจากไหน โอ้ เองเนี่ย
ยายพรรอสิเอาสองสาวไปเป๊กแล้ว
เขาถามยายว่าเองมาจากไหน มาจากศรีณรงค์
รับเศียรปู่แล้วทีนี้
เก่งจริงๆ เลยเขาว่า
ยายพรรับเศียรปู่แล้ว
กล้าหาญจริงๆ เลย ไม่มีใคร
รับเศียรปู่แล้ว
อ๋อ ไม่มีใครเคยมาทำแบบนี้ เคยมาขอแบบนี้
มีแต่คนเขามาเซ่นมาไหว้
อ๋อ คนอื่นเข้ามาขอแบบว่าของหายของอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่นี่มาขอโชค ทำไมแม่เก่งจัง
เพราะว่าเองทำไมกล้าหาญจริง
ๆ แม่จะขอกี่ตัวนี่ ทำไมว่ากล้าหาญแท้
เขาก็ให้แล้วสามตัวใช่ไหม
จ้ะแม่
นี่เขาก็ให้อีกสองตัว
อ๋อ ที่แรกขอสามก็ว่าเก่งแล้ว ยังจะขอสองตัวอีก ขอหลายแท้สิบ่แม่
ว่าเองนี่เอาทำไมเยอะแท้
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ขอนะ เขาให้เอง
อ๋อ ที่แรกเอาให้สาม แล้วให้สอง
ตัวนี้เขาให้เอง เขาพอใจเขาก็ให้
แสดงว่าปู่กับย่าชอบแม่เนาะ
เพราะว่าไม่เคยมีใครเข้ามาหาปู่ จ้ะ มีแต่คนกลัว
ค่ะ แม่กลัวไหม
ทำไม เฉยๆ
ปู่ใจดีไหมแม่จ๋า
ไม่ ปู่เขาไม่ทำอะไรหรอก
เขาไม่ทำอะไรหรอก เรามาถูก เราไม่ได้มาลบหลู่แก
จ้ะแม่
เรามาด้วยความบริสุทธิ์ มาขอเอาดีๆ เขาให้เราก็ได้ ถ้าเขาไม่ให้เขา
แม่ หลังจากที่แม่สัมผัสปู่แล้วน่ะ หนูอยากรู้ว่าปู่น่ะ อยากได้อะไร
เขาอยากได้นางรำมารำให้ถวายให้เขา
อยากได้มากเลยเหรอ
ค่าถูก
ปู่ไม่เห็นนานแล้วเหรอ
ไม่เคย ไม่มี ไม่มี
ถ้าไม่ถูกก็ไม่ได้รำ
มารำมากี่ปีแล้ว
ถ้าถูกจะรำให้เบิ่ง
ตัวไหน
ตั้งแต่
ก็ 819 นั่นแหละ
ถืกแท้บ่
อยู่ตรงนี้นะ
ถืกแท้
ถืกแท้ๆ
นี่เขาเรียกต้นอะไรแม่
819
ต้นยาง
819 816
ใหญ่ แสดงว่า
819 816 เด้อทุกคนนะครับผม
ไม่เห็น
819 816 819 816 ขอให้ท่านโชคดีนะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับผม
ยายพรมัก 816
เอามาถวายเขา
ยายพรมัก 816
เจ้ามัก 816
แม่น
ยายทอนมัก 816 บ่
816 มันก็คล้ายๆ ของ
มันเข้า
ปู่นั่นแหละ
ครับผม อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ยังไม่ได้บอก เขาดูงวดนี้งวดแรก